วันนี้ถ้าเรามาพูดคุยถึง ปัญหาของโลกเราวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้ง ภัยธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งเรื่องโรคลาต่างๆที่กำลังผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนั้นล้วนเกิดมาจากปัญหาของสิ่งที่เขาเรียกว่า global warm หรือโลกร้อนครับ โลกร้อนนั้นวันนี้สร้างภาระสร้างปัญหาให้กับมนุษย์เรามากเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ โลกที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้เชื้อโรคต่างๆนั้นมีการปรับตัวครับ แล้วนั่นก็คือปัญหาไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือเป็นภัยธรรมชาติแบบสุดขั้วสุดโต่งที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้ ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นจากการกระทำของเราทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ความสมดุลของโลกเรานั้น ที่สามารถที่จะซึมซับคาร์บอนไดออกไซด์หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือก๊าซมีเทนหรือก๊าซอะไรก็แล้วแต่ที่นำไปสู่การเป็นก๊าซเรือนกระจกนั้นวันนี้ลดน้อยลงอย่างมหาศาลเลยนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอย่างนั้นก็คือ คนก็คือเมืองก็คืออุตสาหกรรมนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองที่มีคนอยู่ แล้วก็กลายเป็นเมืองต้นแบบครับ นั่นก็คือโยโกฮาม่ารัฐบาลญี่ปุ่นนั้นได้สร้างเมืองนี้เป็นเมือง smart city หรือเรียกว่าเมืองอัจฉริยะเขาต้องการลดคาร์บอนครับ ลดสิ่งที่ผลิตออกมาจากอุตสาหกรรมหรือคนในเมืองนี้ และเมืองนี้ประสบความสำเร็จมากครับ ในประเทศไทยนั้นเรามีเมืองต้นแบบนะครับที่เกิดขึ้นอย่างนั้นที่เกาะสมุย วันนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสมุยนั้นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ สมุยนั้นได้มีการลด คาร์บอนให้ต่ำลง มีเป้าหมายในการลดคาร์บอนในปี 2020 นั้นถึง 36% ครับ แล้วก็ปี 2030 นั้นต้องการลดถึง 50% เลยทีเดียว นั่นก็คือเป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในเกาะสมุยเกาะสมุยของเรานั้นวันนี้ไม่ใช่แค่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใครเขาจะมาแล้วใครเขาสนใจที่จะเที่ยวอย่างเดียวแต่วันนี้เรายังมีมูลค่าเพิ่มทำให้ภาพพจน์ของสมุยนั้นดีขึ้นทำให้ภาพพจน์ของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวนั้นดูแล้วดีขึ้นครับ วันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นแบบอากาศเปลี่ยนแปลงแบบสุดโต่งนั้นเกิดจากพวกเราทั้งสิ้น ข้างหลังของท่านที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เป็นป่าข้าวโพดแต่วันนี้เนี่ยหลังจาก5ปีที่ผ่านมาก็กลายเป็นป่านะครับที่กำลังเขียวผมว่าทุกคนนั้นถือว่ามีส่วนนะครับอย่าไปว่าคนที่จะต้องทำนั้นจะต้องเป็นข้าราชการจะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้น โลกใบนี้นั้นเป็นของทุกคนที่ทุกคนนั้นควรจะต้องเข้ามาดูแล ในสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นปัญหาของมนุษย์ครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำของประเทศไทยที่เกิดขึ้นครับ